ทางลัดในการขยายพันธุ์ต้นอโกลนีมา ก็คือการตัดยกยอด เอายอดไปปลูก ต้นตอก็จะเกิดหน่อใหม่ขึ้นมา เป็นการขยายพันธุ์ที่ทำให้ต้นตอเดิมมีหน่อใหม่ขึ้นมามากมาย
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะนำต้นไม้ที่ตัดยกยอดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นอโกลนีมาที่อยู่บริเวณนี้นะคะ เป็นต้นเป็นยอดที่ย่าตัดมาปักชำไว้ค่ะ เรียกว่าตัดยกยอด ในกระถางนี้มองไม่เห็นรากนะคะ นี่คืออัญมณีแดง เดี๋ยวจะดูกระถางที่มองเห็นรากชัดเจนค่ะ นี่คือต้นเศรษฐีเงินล้านใบละพัน อุ้ยรากยาวค่ะ หรือเรียกว่าต้นเศรษฐีใบละพัน หรือต้นใบละพันก็ได้นะคะ ที่ตัดยอดนำมาปักชำไว้เพื่อรอปลูกต่อไปนะคะ ดึงขึ้นมารากยาวอย่างนี้วางกลับไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวรากหัก เดี๋ยวจะนำไปวางที่ ให้รากเขาโผล่ลงไปข้างล่างได้นะคะ คงจะต้องนำปลูกลงกระถางแล้วค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในกระถาง4นิ้ว ในกระถางนี้ก็ปักชำไว้ประมาณ2เดือนแล้วนะคะ ต้นอโกลนีมาเมื่อเราตัดยอดไปปลูก เรียกว่าตัดยกยอด ใช้เวลาประมาณ1เดือนครึ่งถึง2เดือน ก็จะมีรากใหม่ออกมานะคะ เป็นการปลูกเพื่อเรียกรากใหม่ค่ะ มาวางตรงนี้ดีกว่านะคะ ตรงนี้จะเป็นตะแกรง ที่มีช่องให้รากโผล่ลงไปได้ เพราะวันนี้คงไม่ได้นำน้องปลูกในกระถางใหม่นะคะ เอาวางไว้ก่อนค่ะ ที่บริเวณนี้คือที่ย่าทดลองนำต้นอโกลนีมามาปลูกหรือมาขยายพันธุ์โดยวิธีการต่างๆนะคะ เพื่อจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่ก็ต้นเศรษฐีเงินล้านใบละพันอีกต้นหนึ่งนะคะ ปักชำยอดไว้เหมือนกัน ดูซิมีรากไหม โอ้ยมีรากโตรากใหญ่หนึ่งรากค่ะ ต้นกำลังมีพุ่มสวยนะคะ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนกระถางให้ค่ะ นำไปวางไว้ใกล้ๆกับต้นเมื่อกี้ค่ะ เพื่อรอเปลี่ยนกระถางในวันพรุ่งนี้ ต้นเศรษฐีเงินล้านใบละพันสองต้นนี้ ตัดยกยอดเพื่อเรียกรากค่ะ รากเพิ่งโผล่มาก็ต้องทนุถนอมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้หัก เมื่อต้นเขามีอายุเยอะ รากหักบ้าง ตัดออกบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ 2-3 รากนี้เป็นรากแรกของ2ต้นนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงดูแลไปก่อน ให้ต้นแข็งแรงนะคะ จึงจะตัดเล็มรากออกได้ การขยายพันธุ์โดยการตัดยกยอด หรือนำยอดไปปลูกเพื่อเรียกราก จะทำให้เราได้ต้นอโกลนีมาต้นใหม่ ที่เป็นต้นอวบ ต้นโตสมส่วนทีเดียว พอเขามีรากเขาก็เป็นต้นโตสมส่วน พร้อมที่จะใส่กระถางนำไปวางไว้ โชว์ความสวยงามได้เลยนะคะ นี่จะเห็นว่าเขาแตกยอดมาตลอดเวลาเลย ช่วงนี้ก็แตกยอดแตกใบใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ ต้นอโกลนีมามักจะไม่ค่อยทิ้งใบ ที่ย่าใช้คำว่ามักจะ เพราะบางครั้งก็มีทิ้งใบบ้างค่ะ นานๆครั้ง แต่ส่วนมากก็จะมีใบเต็มต้น เป็นพุ่มสวยอยู่อย่างนี้นะคะ ต้นตัดยกยอด ต้นจะทรงระหงค่ะ ต้นจะทรงระหงอย่างนี้ ใบจะไม่คลุมปกกระถางทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราได้เขามาตอนเขาโตเป็นสาวแล้วค่ะ นี่คือเขาเริ่มโตแล้วนะคะ เขาไม่ได้เติบโตมาจากหน่ออ่อน เราตัดเขามาแล้วก็สร้างรากใหม่ให้เขา เขาก็เติบโตทันที พอลงกระถางก็สวยงามเลยค่ะ สองต้นนี้คนละชนิดกันนะคะ ที่ย่าย่าจับอยู่ทางซ้ายมือคือต้นตัวเงินตัวทอง ทางขวามือคือต้นเศรษฐีเงินล้านใบละพัน ต้นตัวเงินตัวทองนี้ย่าย่าสังเกตว่าผีเสื้อมักจะไม่ค่อยยุ่งกับใบเขานะคะ ใบเขาจึงสวยไม่มีที่ตำหนิค่ะ ส่วนต้นเศรษฐีเงินล้านใบละพันเนี่ยผีเสื้อชอบมากินใบเขา ไม่รู้อะไรสิทำให้ใบเขาแหว่งอยู่เรื่อยเลยค่ะ นี่ด้านในนี้ก็ต้นตัวเงินตัวทองค่ะ ขวาสุดนี้คือมหาเศรษฐีเขียวหมื่นปี ต้นนี้ก็เหมือนกัน ผีเสื้อชอบเอาหนอนหรือตัวอ่อนมาแขวนด้วยนะคะ ชอบกินใบนั่นเองค่ะ แต่ตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นต้นที่ผีเสื้อเมินค่ะ ก็ดีนะคะ ใบจะได้สวยอยู่ตลอดเวลา ที่บ้านก็ปลูกเลี้ยงธรรมดานะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าทำอย่างไรให้ใบสวย ใบจะสวยค่ะ หากผีเสื้อไม่เอาหนอนมาแขวนนะคะ และหากเราวางบนชั้นวางหอยก็ไม่มายุ่งค่ะ เมื่อเราตัดต้นแม่หรือเรียกว่าตัดยกยอดไปแล้วนะคะ จะเหลือตออยู่อย่างนี้ ตอนนี้ก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาค่ะ เป็นการเพิ่มต้นอโกลนีมาให้มีมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์แบบพื้นฐานง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ค่ะ เพื่อนๆทำได้ทุกคนเลย ลองทำดูนะคะ มีต้นอโกลนีมาแล้วก็ลองเอามาตัดมาหั่นดู เราก็จะรู้สึกทึ่งในฝีมือตัวเองค่ะ ที่เราสามารถสร้างต้นพืชต้นใหม่ได้นะคะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตามช่อง ไม้ทั้งหมดนี้ทำคนเดียวค่ะ บางครั้งไม่ทัน เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมทำตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อย คือพอเอาไม่ทันนะคะ ก็พยายามทำให้ทันค่ะ และขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ให้คำแนะนำหรือคอมเมนต์มานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย